สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า วันนี้เยติ๋วมาพากินข้าวแลงเด้อค่ะเด้อ นี่แกงขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็ก นางเอกของเฮามื้อนี้คือ ตำหอยแครงจ้ะ ตำหอยแครงล้วนๆนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวนิดนึง บ่มีเส้นมะกอกข้าวเหนียวหนึ่งติ๊บจ้า มาเด้อค่ะเด้อ FC ทุกคนทุกคนมากินข้าวนำยายติ๋วจ้า นี่แกงขี้เหล็กยายติ๋วนะคะ นี่จ้ะใส่หนัง <laughs> แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคค่ะ แซ่บๆ อันนี้ก็ถ้วยไข่หลานเด้อค่ะเด้อ หลานกินละยายก็เอามาจ้ำจ้ะ จ้ำไข่หลาน ยายใส่ถุงไว้ซ้ำนี่แหละ นี่แหละถุงหนึ่งที่ยายใส่ไว้ ถ้าอยากก็มาอุ่นกินคนละถุงเลยจ้ะ ถ้วยไผถ้วยมันเลย เพราะว่าเบิดบ้านมีแต่ยาย กับลูกเขย กิน แซ่บจ้ะ
เอายังจ้ะ แข็ง 5 บาท
แม่นี่เอาอีกเครื่องก้อน
บ่ได้แบ่งขายจ้า มีแต่ขายเป็นก้อน
ก้อนละบาท
ก้อนละ 60 จ้า กองละ 60 บาท มีแต่รุ่นน้อยจ้า อันนี้น้ำแข็ง 5 บาท
ถั่วฝักยาว
มีแต่รุ่นนี้
หอยตัวน้อยอ้วนๆ จ้ะ
สีแดง
สีแดง 60 เป็น 65 จ้า
ไข่ต้ม ไข่ต้ม
ข้าวยาย
จ้า มากินข้าวนำกันจ้า แกงขี้เหล็ก
งานมา มีแล้วว่าล่ะ
โอ้เผ็ดขนาดจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำพริกแห้งจินดาเด้อค่ะ มันอย่างนั้นยังเขาก็เอื้อน ยำหอยแครงน้ำปลาร้าก็ได้ ปลาร้าเยติ๋วนะคะ หอยน้อยแต่โตอ้วนๆ
ว่าฉันก็160ไปเรื่อย หอยน้อยๆ
หอยน้อยๆกิโล160จ้ะ อยู่หนองคายนะคะ โลหนึ่ง ได้จานหนึ่งจ้ะ
หนึ่งโลบ่พอขี้ตมเต็มโอบ
<laughs>
เดี๋ยวมาล้างขี้ตมเอาเต้นักขี้ตมให้ก็จะขีดแล้ว
หน้าฝนหน้าฝน ตำเองด้วยจ้ะ แกงขี้เหล็กกินยามใดแซ่บยามนั้นจ้ะ
โอ๊ยน้ำปลาร้าลืมลงคอ เห็นสวรรค์ลำไรบ่เจ้า หูไป แซ่บคอ
แล้วติ๋วก็เฮ็ดคลิปสั้นก็ขอจบคลิปติ๋วกินต่ออยู่เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะบ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ